การประชุมอุปกรณ์ทางการแพทย์จีนประจำปี 2025 แสดงให้เห็นถึงผลิตภัณฑ์นวัตกรรมและเทคโนโลยีของจีนที่เพิ่มมากขึ้น โดยเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์ของจีนที่ก้าวหน้าอย่างมาก และบทบาทสำคัญ AI ทางการแพทย์และดูแลสุขภาพ เมื่อเร็วๆนี้การประชุมอุปกรณ์ทางการแพทย์จีนปี 2025 จัดขึ้นที่นครฉงชิ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน โดยแบ่งพื้นที่แสดงผลิตภัณฑ์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน 34 พื้นที่ และแสดงผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีและการประยุกต์ใช้จำนวนมากกว่า 10,000 รูปแบบ สมาคมอุปกรณ์ทางการแพทย์จีนเปิดเผยว่าในปี 2024 ตลาดอุตสาหกรรมด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์ในประเทศจีนมีขนาดใหญ่อยู่ที่ 1.35 ล้านล้านหยวน หรือประมาณ 6.34 ล้านล้านบาท ขยายตัวเพิ่มขึ้น 6% โดยจีนส่งเสริมอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปยังต่างประเทศ คิดเป็นมูลค่า 79,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในจำนวนนี้มีมากกว่า 30% ส่งออกไปยังประเทศในความร่วมมือ1แถบ1เส้นทาง ผู้นำแวดวงและผู้เชี่ยวชาญที่เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ ได้กล่าวถึงการพัฒนาของอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ของจีน ซึ่งขับเคลื่อนด้วย AI โดยชี้ให้เห็นถึงความแม่นยำและความสะดวก และประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยการใช้นวัตกรรมเหล่านี้